สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ TikTok ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เรื่องของเจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือทีมลิเวอร์พูลเอ่ยปากชมจู๊ดเบลลิงแฮมว่าเป็นนักเตะที่เก่งเกินวัย แต่เตือนคนในวงการฟุตบอลอังกฤษด้วยว่าไม่ควรพูดเรื่องค่าตัวของเขาเยอะเกินไป ไม่อย่างนั้นก็อาจจะส่งผลเสียต่อตัวเบลลิงแฮมเองก็ได้ เบลลิงแฮมสร้างชื่อเสียงได้ตั้งแต่ตอนที่เล่นให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้หลังได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของที่นั่น ในตอนที่มีอายุเพียง 16 ปี ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์และมีการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม จนเป็นกำลังหลักของที่นั่นได้ ความเก่งกาจของเบลลิงแฮมทำให้ตลาดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก โดยทีมที่ตกเป็นข่าวกับเขาเช่นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเรอัลมาดริดเป็นต้น ซึ่งว่ากันว่าถ้ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นแล้วนั้น ค่าตัวของวัย 19 ปี ก็น่าจะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะสำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของแคร์ลูกหนังด้วยนะคะ แคร์ลูกหนังก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้แคร์ลูกหนังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ